โอเคไม่เป็นไรเอามาเริ่มกันใหม่นะครับผมแต่ผมไม่ได้ขี่ขึ้นไปใหม่แล้วนะเพราะว่าน้ำมันผมมีเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วนะครับผมจะไปไปเติมน้ำมันด้านหน้านะครับผมรีบรีมากนะครับผมตอนนี้ <laughs> เฮ้ยมันได้อยู่แหละผมเชื่อมันได้อยู่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเข็นนะ อย่าได้แดงคือผมไม่อยากจะใส่มาก่อนนะครับผมเพราะจะกะดูว่าน้ำมันมันจะได้เท่าไหนแต่เวลาแบบนี้ผมใจสั่นทุกทีนะครับผมน้ำมันมันแลบแป๊บแป๊บแป๊บแล้วเนี่ย ว้าว เนี่ยแล้วคลิปวิดีโอผมก็จะเป็นแบบเนี้ย เออ เรามาเสี่ยงกันนะครับผมผมคือผมจะเป็นคนแบบนี้แหละครับผมคือแบบ น้ำมันจะหมดก็ก็ก็แบบว่าเออเดี๋ยวปั๊มด้านหน้าน่าจะมีนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะถึงหรือเปล่าประมาณเนี้ย แบบตอนตอนรถรถ รถยนต์อ่ะผมก็เคยมีนะครับผมสุดท้ายมันดับคาที่นะครับผม ได้นั่งรถสองแถวไปเติมน้ำมันอ่ะเอาน้ำมันใส่ใส่ขวดมานะครับผมแล้วก็กลับมาเติมก็จี้เลยตอนนั้นนะ แล้วเนี่ยรอบนี้เอาอีกแล้วนะครับผม จะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ แต่รถมันเข็นไปได้อยู่นะไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก แต่ปั๊มเนี่ยจะมีให้หรือเปล่า คือเมื่อกี้เราผ่านเขามานะครับผมมาเลย มันไม่มีปั๊มนะครับผมในเขา เออ เนี่ยเราเพิ่งเข้าเมืองมานะครับผมเราก็ต้องมาดูกันว่ามีปั๊มน้ำมันตรงไหนที่เราเติมได้บ้างนะครับผม แล้วไม่มีป้ายด้วยนะครับผมที่บอกว่าเออปั๊มน้ำมันนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับผม ไม่มีเลย โค้งนี้จะเป็นโค้งที่อันตรายจริงๆนะครับผมหากใครที่แบบ ไม่ ไม่ได้ขับบ่อยๆนะครับผมอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับผมเพราะว่าโค้งมันจะแบบ โค้งมันจะเยอะมากนะครับผมสำหรับการขี่รถเก๋งอะไรแบบนี้น่ากลัวอยู่นะ โอ้ยังไม่เจอ ยังไม่เจอปั๊มอีกเลยนี่ เราขับมาหกกิโลแล้วนะครับผมจากไอ้ที่น้ำมันแลบแป๊บๆใส่หมวกแก๊ปลำรองกุ๊บกับนะครับผม โอเค อย่ากลัวการที่เธอกลับมา อย่ากลัวปัญหานะครับผมปัญหามีไว้แก้นะครับผมไว้แก้ไม่ได้ก็เข็นเอาประมาณนั้น ทำไมพูดดูเศร้าๆอ่ะ ทำไมมันดูเศร้าๆจังเลย เจ็ดกิโล เออ สู้ๆนะครับชีวิตนี้ต้องสู้เท่านั้น โอ้ย ความฝันที่ปลายอุโมงค์นะครับ ความฝันอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะครับผมให้เราเดินไปนะ แสงโคตรริบหรี่มากนะครับผมตอนนี้ <laughs> เฮ้ยมันได้อยู่แหละผมเชื่อมันได้อยู่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเข็นน่ะ โอ้โหแล้วอีกทางอีกยาวไกลแล้วผมมาเข็นรถอยู่ตอนนี้โอ้ ทำไมรู้สึกเศร้า อย่าได้แดง เธออย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ผมไม่อยากขับรถไปเลยนะครับผมตอนนี้ทุกคนช่วยผมหน่อยช่วยลุ้นผมหน่อยให้ผมได้ไปได้นะครับผม น้ำมันข่อยโคตรน้อยเลยอ่ะ แล้วเก้ากิโลสิบกิโลไปแล้วนะครับ รถยนต์ผมนะครับผมห้าสิบกิโลมึงรู้สึกสี่สิบห้าสิบกิโลได้แหละขี่ได้แต่รถมอเตอร์ไซค์มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผม มันแค่สิบกิโลผมว่ามันน่าจะหรูแล้วนะ อ่านี่สิบกิโลไปแล้วชิบหายแล้วกูพูดไม่ทันการคำนะครับผม ทนหน่อยแดงลูกพ่อ โอ้โหไม่มีเลยว่ะ โอ้ย โอเคผมเจอแล้วนะครับผม โอเคผมใส่เชลแล้วกัน โอ้ยเครียดเลยผมเครียดเลย เครียดจริงนะครับผมด้านหน้ามันมีปตทอยู่นะแต่ผมไม่กล้าเสี่ยงแล้วว่ะใส่เลยดีกว่าวะ มียี่สิบหรือเปล่าวะ ผมใส่ยี่สิบนะครับผมคันนี้ โอ้ ครับ โอเคเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะครับผมแต่โดนไปห้าร้อยอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่ลิตรผมลืมดูให้เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคไปกันต่อ ทีนี้แหละ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบ อ่า ขี่แบบชิวๆหน่อยนะครับผม สบายใจนิดนึงเพราะว่าเราได้เติมน้ำมันมาเป็นเรียบร้อยนะครับ โอเคด้านหน้าก็จะเป็นไฟเขียว แล้วด้วย ก็ตามนั้นนะครับผมไป ให้หนึ่งจุดเก้าก็ไปก่อนนะครับผมเรารถไม่แรงนะ เออประมาณนั้น พี่หนึ่งจุดเก้าขับช้าด้วยเลยประเด็น พอเรายอรถแรงนี่ขับช้าเลยนะ โอเคหนึ่งจุดเก้าสองกันเลยว่ะ ของจริงว่ะเขาโห้ยควันดำมาอีกแล้ว รถพี่ดีนะผมมั่นใจ เนี่ยคันนี้นะครับผมแต่งเหมือนกันนะแต่ว่าควันไม่ดำ น่าเห็นไหม มันก็ดีอีกแบบนึงนะครับผมแล้วแต่สไตล์นะครับผม แค่ผมไปก่อนดีกว่า โอเคแล้วครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อน ราชประภานะครับผม โอเค จำชื่อมันไม่ค่อยได้นะครับผมไม่มานานเขื่อนนี้นะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับไปได้นะครับผมโคตรสวยโคตรโคตรดูดี